คณะ Lachule ของเรา เขาจะพาเดินไปถ่ายรูปตรงจุดที่สวยที่สุดนะ ของดูไบเวลาถ่ายรูปมาปุ๊บก็จะเห็นทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ คณะของเราคุณนายอ้อกับคุณนายแม่นะคะ ระดับ VIP ทั้งนั้น
สวยๆกันเนาะ
ระดับ VIP ทั้งนั้น นี่นะคะ ตรงเนี้ยพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะ เห็นวิวทิวทัศน์โอ้ คือสวยงามมากบอกเลย คือสุดๆอ่ะ นี่พอเราเดินมาปุ๊บนะคะเราก็จะ เห็นวิวทิวทัศน์ แบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องดิว
สวัสดีค่ะ
ผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Lachule คอสเมติกประเทศไทยจำกัด
ว่าที่ เนาะยังเนาะยังเนาะ <laughs> วันนี้มาดูแลลูกค้าค่ะ
<laughs> อ้าว อนาคตอนาคต แล้วก็ อันนี้พอเราเดินมาปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะเจอ คือ ของจริงเนี่ยคือสวยขนลุกอะสวยขนลุกเลยอะ คือไม่เหมือนกับ ในรูปภาพนี้ว่าสวยแล้วในคลิปวิดีโอที่ถ่ายให้ดูนะว่าสวยแล้วเนี่ย ของจริงอะสวยขนลุกกว่าอีก เยอะมากๆนะคะ เนี่ยเดินมาแบบรับลมแล้วก็น้ำใสๆข้างล่าง แล้วก็มองไปทางนู้นนะคะก็จะเห็นวิว ทิวทัศน์ แบบไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอ่ะ แล้วทีนี้ ตรงนู้นนะคะก็จะ เห็นเรือนะคะบังขับมาแล้วสะพานนี้เนี่ย เขาจะเป็นสายเป็นสแตนเลสเป็น ไม้นะคะเป็นไม้เป็นสแตนเลส คือมีความแข็งแรงมั่นคงนะคะตอนนี้ คณะ Lachule เรากำลัง เดินไป แล้วเรือเขาก็โอเคมากนะคะเดี๋ยวเราดูน้ำกัน เห็นวิวทางนี้นะคะ คือวิวดีงามๆมากๆค่ะตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเดินกันไป แบบนี้ เพื่อนๆนะคะก็ดูตาม ไปนะคะ ผู้ถ่ายก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่กัน บรรยายแล้ว ตรงนี้นะ มีเรือมากมายแล้วก็มีชายหาดด้วยนะ ตรงนี้นะคะทางไกด์เขาบอกว่าตอนที่เขา ทำเกาะที่เป็นรูปปาล์มเนี้ย ทางดูไบนะคะทางกษัตริย์ดูไบเนี่ย เป็นผู้ เริ่มต้นโครงการนี้นะคะแล้วใช้วิธีการโดยที่ ไม่ได้ ใช้วิธีการเดียวก็คือเอา อิฐเห็นอิฐที่กองอยู่ตรงนู้นไหมเอาก้อนอิฐมาถมลงไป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 นะเพื่อให้เกิดความอัดแน่นแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็น รูป เกาะแบบเนี้ยตามที่เขาต้องการออกแบบนี้ได้เลยอ่ะ ทีนี้ในตึกตรงนี้นะคะ พวก ระดับมหาเศรษฐีต่างๆเขาก็จะมาซื้อกัน มีทั้งคอนโดมีทั้งอพาร์ตเมนต์ มีทั้งบ้านเดี่ยว มีทุกอย่าง นี่ตอนนี้นะคะเราถึงจุดที่ สวยที่สุดในการถ่ายรูปแล้ว คือ
ใครจะไปดึงตรงนู้นก็ได้นะฮะ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่
ตรงนั้นมันจะได้แบบเก็บหมดเลยมาเลย
สวยที่สุดอันนี้
มาค่ะส่งมาเลย
ทีมงานที่พาเราเที่ยวนะน้องน้ำ นะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำทีมงานพาเราเที่ยว
สนุกไหมคะ
บริการอย่างดีเลย
<laughs>
แล้วก็จุดนี้ถ่ายปุ๊บก็จะเห็นชิงช้าด้วย ขึ้นนั่งชิงช้าปะเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นค่ะ
<laughs> เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุด
ลูกหมูก็ต้องเดี๋ยวตรงนี้อะ
นะตอนนี้นะคะทางคณะ Lachule ก็กำลัง ถ่ายรูปหมู่อยู่ <coughs> และตอนนี้ ทางบริษัท Lachule นะคะก็เป็นสปอนเซอร์เพื่อที่จะพาพวกเรานะคะที่เป็น partner Lachule เนี่ยมาเที่ยว ซึ่งบริษัท Lachule นะคะเปิดมาแล้ว 25 ปี แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะช่วยแก้ไขปัญหาสิวแล้วก็ฝ้าของ Lachule ถ้าใครมีปัญหาสิวฝ้านะคะที่แก้ไขไม่หายนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ Lachule เนี่ยตอบโจทย์ได้เลยค่ะภายใน 30 วันเห็นผลนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะผิวหน้าเป็นยังไงหน้าฝ้าจะฝังลึกหรือเยอะแค่ไหนนะคะ ฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าฮอร์โมนฝ้าเลือดอะไรต่างๆเนี่ยทาง Lachule แก้ไขปัญหาได้หมดค่ะ แล้วก็ชุดแก้ไขปัญหาฝ้านะจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าทางบริษัทนะคะจะจัดโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ เนี่ยตอนนี้กำลังถ่าย รูปกันอยู่ค่ะนะถ้าใครนะคะเป็นฝ้ามานานแล้วรักษาไม่หายสักทีหรือแก้ไม่หายสักทีนะคะ ก็แก้ไขช่วยได้ช่วยให้ทางบริษัท Lachule นะคะ แก้ไขปัญหาให้ได้ค่ะ30 วันเห็นผลค่ะสวย หน้ากระจ่างใสผิวออร่าขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะบอกเลย และก็ไม่มีสารอันตรายนะคะ มีใบรับรองนะคะถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ชุดโดยเฉพาะครีมฝาเขียว Lachule ได้รับรางวัลการันตีด้วยนะคะ แล้วก็ปราศจากสารอันตราย ใดๆทั้งปวงเลยค่ะ ใช้แล้วดีใช้แล้วผิวดีใช้แล้วผิวสวยอยากให้ใช้กันเยอะๆสวยปังค่ะ และถ้าใครอยากเป็นตัวแทนก็สามารถมาเป็นตัวแทนบริษัท Lachule ได้นะมาร่วมกลุ่มเดียวกับเราเพื่อที่ได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ